อยู่จังหวัด
กางเกงในพี่ไซส์อะไร
ไซส์ไซส์ไม่ไม่ไม่กางเกงในอ่ะ กางเกงในรอบเอ้ยอย่าเงียบก่อนกางเกงในรอบรอบเอวพี่อ่ะแค่นี้สามสิบเก้าแต่ถ้ารวมไข่พี่ด้วยอ่ะประมาณร้อยเก้าอ่ะ
คุยคุยกับพี่สาวหนูไหม
คุยครับคุยคุยครับผม
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
นี่อยู่อยู่จังหวัดอะไรล่ะครับ
อยู่โคราชค่ะ
เว้ยอยู่เท่าไหร่อ่ะ เราก็อยู่โคราชนะ
อยู่โคราชเหมือนกันเหรอ
ใช่เราอยู่บุญวัฒนารู้จักปะ
รู้จักรู้จัก
ไม่ต้องให้เขามาหานะ
เออ พี่จะไปหาหนูแน่ ไปแน่ จุ๊บหน่อยไม่ได้เหรอ
เชฟแป๊บ แล้วหน้าแอลกอฮอล์
พี่ไม่เป็นโควิดนะ แต่พี่เป็นคนน่ารัก
君の虜になってしまえばきっとこの。